สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะพามาชมนะครับทรานซิสเตอร์นะครับ หรือไบโพล่า ห้าสองศูนย์ศูนย์ กับ หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับ ตัวนี้จะเป็นล็อตที่ผมขายอยู่นะครับ ตอนนี้มีของนะครับ มีของอยู่ประมาณเท่าไหร่ น่าจะพันคู่นะครับ พันคู่ก็กล่องหนึ่ง กล่องหนึ่งห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อย คู่หนึ่งก็เป็นพัน อันนี้ก็นะครับ อหย่างละวันนี้วันที่ว่าอย่างลืมเลยวันนี้ <laughs> ประมาณนี้ครับนะครับ ตัวนี้แจ่มๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมีตัวที่ทุบไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวที่ทุบไว้นะครับ ท่านใดอยากได้ก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้นะครับ แจ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้รับรองคุณภาพครับ คุณภาพคัดเกรดนะครับ ของไม่ดีผมไม่เอามาขายแล้วกันนะครับ ของไม่ดีผมไม่ขายให้เสียชื่อหรอกครับนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ
What, what, what time is it? What, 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 what?